ฉันทศึกษา คือการเรียนรู้ด้วยใจรัก ตอนที่หก
I lost my true lover for courting too slow.
สวัสดีครับ ก็เราก็มาขอเล่าเรื่องเด็กๆ หรือให้เด็กๆเล่าเรื่องนะครับ เด็กที่จะมาเล่าเรื่องของเขานะครับ ก็คือเด็กหญิงยุ้ย หรือเด็กหญิงรุ่งนภายอดนอก อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนชินวงศ์ครับ เอ่อ เด็กยุ้ยนี่ก็เป็นเคยเป็นอาสาสมัครบรรณารักษ์มาก่อน แล้วก็จะชอบวิชาภาษาไทย ตัวเธอเนี่ยอยากเป็นครูนะครับ เอ่อผมก็เลยพยายามที่จะวางหลักเกณฑ์ของภาษาไทยคือไปถอด อย่างที่เรียนให้ทราบอะถอดจากนิทานอีสปเนี่ยมาเขียนภาษาในแนวทางคำพูดของเขา อาจจะใส่ sound effect บ้างนะครับ มีเสียงมีดัดเสียงเป็นคนนู้นคนนี้ แล้วก็อาจจะทำเสียง เอ่อที่ในเรื่องเขามีอย่างเช่นเสียงเทน้ำหรือเสียงของตกหรืออะไรก็ทำได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ ก็ขอเชิญท่านผู้ฟัง ฟังเด็กหญิงเด็กหญิงยุ้ยนะครับ เล่าเรื่องนิทานนะครับ เชิญฟังครับ
เรื่องหมาป่า
เรื่องเรื่องอะไรเดี๋ยวตัด
เรื่องหมาป่ากับลูกแกะ ลูกแกะตัวหนึ่ง มันปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านที่สูงสุดของตน มันมองลงมา มันเห็นหมาป่าตัวหนึ่งกำลังเดินผ่านมาอย่างช้าๆ ข้างล่างที่มันอยู่นั้น โดยไม่รอช้า มันเริ่มด่าใส่ศัตรูของมันว่า แบะแบะ ไอ้หมาป่า ไอ้ฆาตกร ไอ้หัวขโมย มันร้องตะโกนขึ้น แล้วกล่าวว่า แกกล้าดีอย่างไร ถึงได้มาแถวนี้ ที่ซึ่งใครๆ เขาก็รู้ถึงความอันชั่วร้ายต่ำทรามของแก ไอ้หมาป่า ฮ่อง <coughs> เอาเลย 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 เชิญเลย ไอ้แกะ ด่าไปเลย ไอ้หนูเพื่อนยาก ถ้าแกมา ถ้าแกลงมา แกจะโดนฉันอัดแน่ หลังจากหมาป่าพูดจบ ลูกแกะก็เหี่ยวทันที แล้ว แล้วหมาป่าก็เดินจากไป คติเตือนใจมีอยู่ว่า ไม่ได้อยู่ในสนามรบ ใครๆก็เก่งได้ทั้งนั้น
อ้าว เรื่องนี้เป็นเรื่องของของคนปากไม่ดีใช่ไหม คนปากไม่ดีเขาเรียกเขาเรียกแกว่งปากหาเสี้ยนใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ดีๆไม่ชอบ ไอ้หมาหมาป่าเนี่ยมันร้ายอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไปยุ่งกับมันเนี่ยมันก็เดี๋ยวมันก็ล่อเอาสิใช่ไหมมันไม่ได้เดินไปไหนหรอกหมาป่า มันแอบอยู่แถวนั้นแหละ มันกะ จะกินซะเลยส่วนมากก็ลูกแกะก็เป็นเหยื่อของหมาป่าอยู่แล้วใช่ไหม
กะจะกิน ค่ะ
แต่อันนี้อ่ะ ไปหาหาเรื่องกับมันไงใช่ไหม
ค่ะ
มันก็รอไอ้นั่นน่ะลงมาจากหลังคาลงมาก็
งับ
เอามาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเอามาจับไว้ก่อน บีบคอก่อน พูดใหม่ให้พูดใหม่ <laughs> ให้พูดใหม่
<chuckles> ให้พูดใหม่ ให้พูดใหม่อีกครั้ง
<laughs> ให้พูดใหม่เออให้พูดใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้จะไม่มีคำตอบ <laughs> คือคือกินลูกเดียวเลยใช่ไหม
<chuckles> <chuckles> ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าไปยุ่งกับคนพาลเนี่ยนะ ไปยุ่งกับคนพาลไปคบคนพาลไป ด่าว่าไปตี รันฟันแทงกับคนพาลเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไหม มีแต่โทษใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วถามลุงถามว่า แล้วคนพาลมันคือใครคืออะไรแน่ ดูสิคนอะไรคือคนพาลเพื่อนเรามีคนพาลไหม
มีค่ะ
อ๋อเป็นยังไงลูกคนพาลเนี่ย
คนพาลบางทีเพื่อนเขานั่งอยู่เฉยๆ เขาก็เดินมาหาเรื่องเพื่อนค่ะ
อืม
ชอบ ชอบด่า เขาด่า นั่งอยู่เฉยๆก็มาหาเรื่องค่ะ
อืม
เขานั่งอยู่เฉยๆเฉยๆก็มาหาเรื่องเพื่อน
เพื่อนน้องเนยมีไหมคนพาลลูก
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อแสดงว่าโรงเรียนนั้นไม่ค่อยมีมีเรียนผู้หญิงผู้ชายปนกันไหม
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายปนกันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าน้องเนยเนี่ย เขาไม่ได้ไปยุ่งสุงสิงกับคนพาลสิแต่น้องยุ้ยเนี่ย ไปยุ่งกับคนพาลถึงได้รู้จักคนพาลหรือไง
ค่ะ ยุ่งค่ะ เข้ามาหาเรื่องหนู เข้ามาหาเรื่องหนูทุกวันค่ะ
แล้วหนูจะทำไงอ่ะ
ไม่ยุ่งด้วยค่ะ
หนูทำไม่รู้ไม่ชี้ใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับมันเออทำ
เฉยๆค่ะ เฉยๆไม่สนใจค่ะแล้วแต่เขาจะด่ายังไงก็เรื่องของเขาค่ะ
เออเออ ใช่
ถือแค่ว่าเป็นคำพูดค่ะ ไม่คิดอะไรมากมาย
ใช่ คุณไม่แน่จริงเนี่ยเนาะถ้าแน่จริงก็ทำความดีแข่งกันสิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่จะไปหาเรื่อง ไอ้คนพาลเนี่ยนะมันเป็นคนที่เป็นโรคจิตนะ วันวันหนึ่งเนี่ย มันต้องไปหาเรื่องคนทั่วไปหมด จากหาเรื่องยุ้ยมันก็ไปหาเรื่อง กับม็อบไปหาเรื่องกับแจงไปหากับจุ๊บอะไร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มันก็นับนิ้วเฮ้ยวันนี้ เสร็จเราอันนี้ฉันจะต้องไปหาเรื่องกับคนนี้คนนี้เขาเป็นโรคจิตไงเขาเป็นโรคจิตนะเขาต้องมีเรื่องทุกวันเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นปัญหากับทางบ้านเขาอะถูกไหม
ค่ะ
ที่เขาเป็นคนพาลเขาไม่ได้ที่จริงเขาไม่ได้ผิดหรอก เขาเป็นเหมือนกระจกเงาของพ่อแม่เขาที่เลี้ยงมาที่บ้าน นะคะ พ่อแม่ เขาเลี้ยงมาอย่างนี้เขาไม่รู้จะออกทางไหนไงเขามาออกที่เพื่อนมาอัดเพื่อน มาแกล้งเพื่อนมาขโมยของเพื่อน มาทำร้ายเพื่อนเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจะปล่อยสิ่งที่ตัวเองแค้นมาที่บ้าน นึกภาพออกไหมไอ้นี่เป็นจิตวิทยานะ เขาระบายความแค้นคืน เขาเรียกคืน เด็กบางคนนะเชื่อไหม เด็กบางคนเนี่ย โกรธพ่อโกรธแม่ที่จริงพ่อแม่ไม่รู้ตัวหรอกพ่อแม่บางทีไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าลูกคนนั้นแต่พ่อแม่เนี่ย โกรธกันทะเลาะกันหย่ากัน นะ ตบตีหรือมีปัญหานะทำให้เด็กไม่มีความสุขนะ เมื่อเด็กไม่มีความสุขเนี่ย เมื่อเด็กไม่มีความสุขเด็กก็ไปหาทางออกทางอื่น คือทำให้พ่อแม่เดือดร้อนทำให้พ่อแม่ต้องไปโรงพัก
ค่ะ
ใช่ไหมน้องเนย คุณพ่อเนี่ยเป็นตำรวจ นะคะ คุณพ่อพ่อเป็นตำรวจคุณพ่อคงจะรู้ดีนะว่า เด็กทั้งที่โดนจับมาที่โรงพักเนี่ยหรือคน ที่โดนจับมาที่โรงพักเนี่ยนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น จิตวิทยาเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอเขาทำแล้วถึงจับมาที่โรงพักเข้ากรงขังหรือ สอบสวนหรืออะไรแต่มันมีสาเหตุไงคนเราเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย มันคงไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกนะ มันมีผลสะท้อนมาจากทางบ้านนะลองถามคุณพ่อ ลองคุยกับคุณพ่อดูคุณพ่อเคย ศึกษาจิตวิทยามนุษย์บ้างไหม มันมี ผลสะท้อนกลับมาไงวันหลังต้องเชิญคุณพ่อมาคุย ให้ทางบ้านฟังบ้างนะ ว่าคุณพ่อ ดูแลประชาชนเนี่ยให้สงบสุขถ้าไม่มีตำรวจเนี่ยบ้านเมืองแตกเหมือนกันนะ นะคนโหจะทำอะไรก็ได้เนี่ย ยายคนนี้เดินมาเนี่ยมีอีกคนมันบ้าวิ่งมาบีบคอเฉยๆเนี่ยไม่มีใครจัดการถูกไหม
ค่ะ
ใครจะรังแกใคร ก็ได้ถูกไหมนะใช่ไหม
ค่ะ
สมมติเพื่อนอีกคนมา มารังแกยุ้ยอย่างเงี้ยเอาถ้าไม่มีคุณครูอยู่ใกล้ๆนะ บัดนี้มันอาจจะ ทำร้ายไปแล้วก็ได้ถูกไหมเพราะว่ายุ้ยไม่สู้ไง ยุ้ยไม่สู้มันก็
อืม
แค่แค่ได้ใจไงเพราะพวกนี้เป็นคนพาลถามว่าคนพาลเนี่ย มันเป็นคนอ่อนแอนะ เพราะจิตใจเขาเรียกว่าบุคลิกภาพแปรปรวน คือบุคลิกภาพดีๆคนรู้จักบุคลิกภาพไหมคำนี้ คนที่มี มีความมั่นใจในตัวเองนะเขาไม่ย่อม ย่อมไม่รังแกคนอื่นแต่เขาจะไปช่วย ปกปักรักษาผู้หญิง คนชรานะ คนที่ด้อยกว่าเขาจะไปปกปักรักษาเหมือนเหมือน เหมือนพ่อน้องเนยอ่ะนะเป็นตำรวจเนี่ยนะ จะต้องมีจิตใจที่ชอบไปช่วย ปกปักรักษา ให้คนเนี่ยอยู่ในความสงบ ถูกไหมถ้าไม่มีตำรวจไม่มีทหารเนี่ย บ้านเมืองแย่เลย เขาเรียกไม่มีขื่อไม่มีแปรเรียกขื่อแปรไหม
อืมไม่รู้จักค่ะ
เอา เอาคือแปก็คือโครงสร้างของบ้านไง นะ คราวหน้าเรามาเรียนเรื่อง สถาปัตยกรรมนะอะไรคือขื่ออะไรคือแปอะไรคือตรง อะไรคือรอด
อืม
นะอะไรคือจันทันอะไรคือดั้ง
ค่ะ
อะไรคือ คันทวย นะ
ค่ะ
เอาละ ลุงก็จะสอนเรื่อง บ้านทีหลังนะแต่ตอนนี้มันมีไอ้คำขื่อแปแล้วก็เอามาพูดกันเรื่องศัพท์พวกนี้ นะคะ ก็ วันนี้ก็คง ยุติ ช่วงนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาต่อช่วงต่อไป ก็ หลังจากฝากฟังเด็กหญิงยุ้ยเล่านิทานแล้วนะครับ แล้วก็เราได้เอานิทานที่ยุ้ยเล่าเนี่ย เอามาคุยกันพูดคุยกันนะครับในแง่ของ ปัญหา ประจำวันที่เด็ก ได้ประสบพบเห็นในสังคมของเขาในโรงเรียนของเขาความคิดของเขาอันนี้ดีเพราะว่า เอ่อเด็กไม่มีโอกาสที่พูดที่ไหนแต่เด็กมีโอกาสที่จะ ใช้ความสังเกตของเธอ นะครับ ในความเป็นเด็กของเขาเนี่ย มาพูดให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังจะต้อง อ่านเขาออกละว่า เด็กๆคิดอย่างไรนะครับบางอย่างเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะต้องปรับตัวใหม่นะครับเพราะว่า ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก ก็ผมขอย้อนกลับมาที่หลักสูตร การเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วเราได้พูดถึงว่า ไอ้การเรียนฉันทจิตพวกนี้ เมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยเอาไปฝึกตัวเนี่ย ตอนไหนบ้างผมก็บอกว่าฝึกได้ตลอดเวลาที่ยังตื่นอยู่นะครับถ้าเด็กทำเนี่ย เด็กเอาไปฝึกเนี่ยก็คือไม่ใช่เวลาที่อยู่ในห้องเรียน พวกนี้ฝึกมันต้องสังเกตตัวเอง วิชาสังเกต หลังจากฝึกไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นวิชาซึ่ง ซึ่ง เรียกว่า ยอดเยี่ยมเลยในสมัยกรีกสมัยอริสโตเติล นะครับ แล้วก็พระเจ้าฟิลิปที่สองคือพ่อของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ย ได้ไปว่าจ้างอริสโตเติลมาสอนลูกชาย จนพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นี่ฉลาดมากๆเลยสามารถคิดอะไรก็ได้ คิดอะไรก็ได้คิดได้ทันทีทันใดคิด คิดพิสดารคิด โน่นคิดนี่หัวสมองจะ โฉบเฉี่ยวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย สามารถจะบุกโลกนี้ได้เลยอเล็กซานเดอร์เนี่ยเป็นคนที่ สร้าง ทั้งประเทศและเมืองต่างๆสามารถเข้าไปบุกถึงอินเดียได้นะครับ ก็ไม่มีใครอาจหาญ ที่จะฟันฝ่าภูเขาที่สูงชันเนี่ยเข้าไปบุกถึงอินเดีย และอินเดียก็ไม่ใช่จะกระจอกง่อยๆหรือป่าเถื่อนไม่มีอาวุธที่ร้ายแรงอินเดียมี ทุกอย่างที่น่าอันตรายมีโดยเฉพาะมีช้างแล้วก็อาวุธบนหลังช้างนะครับ พวกเกราะเกอะมีทั้งหมดมีครบหมดแล้วครับอเล็กซานเดอร์มี อินเดียอาจจะมีมากกว่าก็ได้แต่ความที่ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยถูกฝึกมา ให้เป็นผู้ที่ฉลาดคิด แล้วก็ฉลาดในการสังเกตและฉลาดในการดัดแปลงสถานการณ์ทั้งหมด ซึ่งโรงเรียนฉันทจิตเนี่ย ก็จะได้นำลักษณะของการสอนแบบกรีกอริสโตเติลเนี่ยมาใช้ด้วยร่วมด้วยนะครับ ร่วมด้วยกับฉันทะฉันทะเนี่ยบางคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะหลังจากพูดมันหลายครั้งเนี่ย ฉันทะคือถ้าเกิด สมมุติว่าเราเกิดอยากจะทำอะไรตอนนี้ นะครับ แล้วพ่อแม่จับจุดได้ส่งเสริมทันทีปั๊บเนี่ย จนกระทั่งเรา ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่นั้นต่อมาเราจะเป็นคนที่เก่งในด้านนี้และสนใจในด้านนี้ต่อไปนะครับอย่างสมเด็จพระพี่นางเนี่ย มีอยู่ทีหนึ่งเนี่ยท่าน ไปอ่านหนังสือการ์ตูน ฝรั่ง สมัยก่อนเนี่ยใครก็ไม่มีการ์ตูนฝรั่งอ่านนะเพราะว่ามันจะต้อง ต้องมาจากเมืองนอกอ่ะเพราะท่านไปอยู่เมืองนอกก็มีการ์ตูนฝรั่งการ์ตูนไทยไม่ ไม่มีจะอ่านเพราะอยู่เมืองนอกอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ท่านก็อ่านการ์ตูนแล้วก็สนุกสนาน แล้วก็ เสด็จแม่ก็คือสมเด็จย่าก็ถามว่า สนุกไหมลูกท่านบอกสนุกมากเลยการ์ตูนมันสนุกมากแล้วถ้าเด็กไทยเนี่ยอยากจะ รู้เรื่องมั่งจะทำไงจะอ่านให้เขาฟังไหม ท่านก็บอก อืมอยากจะอ่านให้เขาฟัง อยากจะแปลให้เขาฟังด้วยเขาจะได้รู้เรื่อง แล้วแม่ก็ตั้งตั้งวิธีขึ้นมาเลยอ้าวไหนๆชอบ เอ่อการ์ตูนฝรั่งแล้วเราก็จะแปลกันแหละแล้วก็ทำหนังสือที่ การ์ตูนฝรั่งเนี่ยให้เป็นการ์ตูนไทยเพราะฉะนั้น แม่ก็เริ่มที่จะสนับสนุนให้ลูกแปล แปลหนังสือเนี่ยนะครับ ก็กว่าจะแปลกันเสร็จแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาเนี่ย ก็ทำให้ภาษาอังกฤษนี่แตกฉานขึ้นมาเยอะแล้วโดยเฉพาะ สมเด็จย่าเนี่ยท่านก็ช่วยเปิดดิกชันนารีอยู่ใกล้ๆไงถ้าลูกติดอะไรไม่ใช่ว่าปล่อยลูกไปนะ ลูกมันอาจจะเบื่อมากๆเลย สมเด็จพระพี่นางบอกโอ้โหมันทารุณนะคือ ธรรมดาเด็กๆอ่ะทำอะไรซ้ำๆกันนานๆไม่ได้เขาจะทนไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่นะครับเขาทำได้แป๊บเดียวแล้วก็ไปทำอย่างอื่นตอนนี้ แม่ก็คอยช่วยอยู่ จะกินอะไรจะอะไรจะขาดแม่คอยสนับสนุนจนกระทั่งงานเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จออกมาโอ้โหกว่าจะเสร็จเนี่ยสมเด็จพระพี่นางท่านบอก เหนื่อยมากๆเลยแต่อันนี้มันได้ตีพิมพ์ออกมาแล้วไปแจกในงานของ เสด็จย่าก็เห็นไหมครับนี่คือแม่ แม่ที่มุ่งมั่นที่จะใช้ลูกและหาจังหวะ จังหวะที่ลูกชอบอันเนี้ย ใส่เลยนะครับใส่เลย ถ้าสมเด็จพระพี่นาง สนใจประวัติศาสตร์เอ้าแม่บอกว่า ถ้าสนใจจะเรียนประวัติศาสตร์เป็นนักประวัติศาสตร์นะเราต้องไปดูของจริงเลย เราอย่ามัวแต่ดูรูปหรืออ่านหนังสืออยู่มันไม่สนุก ท่านก็ชวนไปอิตาลีเลยเพราะไปดูต้นก้นบึ้งของกรุงกรุงโรมนะครับ ว่ากรุงโรมนี่เป็นไงถ้าถ้าท่านผู้ฟังนะ ชอบประวัติศาสตร์แล้วท่านได้ไปเหยียบกรุงโรมเนี่ย ท่านไม่ต้องใช้จำเลยท่านไม่ต้องจำ นะครับท่านเห็นกรุงโรม แล้วท่านจะพยายามที่จะเอาเรื่องทั้งหมดมาประติดประต่อในใจท่านนะ แล้วก็กลับมาอ่านอีก แล้วก็ไปดูอีกกลับมาอ่านกลับไปกลับมาท่านจะเข้าใจเลยว่า สมัยก่อนเนี่ย เมื่อหลายพันปีก่อน มันเป็นยังไง การรบการที่จะเป็น พระเจ้าซีซ่านะครับหรือจะเป็นผู้ที่บุกโลกพิชิตโลก ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกรุงโรมเนี่ยมันเป็นไงถนน ถนนโรมันหน้าตาเป็นไงต้นไม้ในเมืองโรมันนี่มันไม่เหมือนใครมันสวยมากเลยมันเป็นต้นไม้ ที่ตัดผมเรียบร้อยนะครับต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับคนมันเรียบร้อยมากๆเลยผมเรียบเรียบร้อยมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะเป็นต้นสนชนิดหนึ่ง ที่ในโลกนี้ไม่มีมีของเขามีประเทศเดียวนะครับ ก็เราจะได้บรรยากาศทั้งหมดนี่คือบทบาทของแม่ กับพ่อ ในหลวงท่านไม่มีพ่อไงเพราะว่า เสด็จพ่อเนี่ยพระราชบิดาเนี่ยท่าน ท่านตายตั้งแต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอายุไม่ถึงสองขวบซึ่งยังเล็กมากนะครับ แต่ก็ได้อยู่กับพ่อพ่อก็ดูแลอย่างดี สิ่งที่ท่านได้จากพ่อก็คือ พ่อนำมาสอนแม่และแม่ก็มาสอนลูกนะครับ มาสอนเป็นหลักการมีระบบมีวิธีการ สิ่งที่ท่านสอนนะครับและประทับใจและประทับใจผมมากเลย จงเห็น กับประโยชน์ส่วนตัวเป็นอันดับสอง เห็นกับประโยชน์ส่วนรวมเป็นอันดับแรก โหมันประทับใจมากๆเลย ใครนะที่ทำได้อย่างเงี้ยใครที่คิดได้อย่างนี้ นะครับ ใครที่คิดได้อย่างนี้จะเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะ สมเด็จย่าทำ ทำการให้เนี่ยที่ยิ่งใหญ่จริงๆคือปิดทองหลังพระมาตลอด บางคนเนี่ยอย่างที่ว่าคนไทยเนี่ยชอบปิดทองเฉพาะหน้าพระ นะครับปิดทองไอ้ตรงที่ ที่คนเขาชอบปิดกันนะไอ้ตรงข้างหลังหรือทั้งองค์เนี่ย ฐานพระฐานอะไรก็ไม่มีใครดูแลนะ คือเอาแต่หน้าไงเอาแต่หน้ามันไม่ถูก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพระมันก็ไม่ได้สวยทั้งองค์โดยเฉพาะเราไม่ได้ฝึกตัวเองไง เราฝึกว่าเอ้ยมีใครมองหรือเปล่าเราจะได้ทำโอ้มีใคร ถ่ายทีวีหรือเปล่าเราจะได้เอาไปโชว์เขาได้เนี่ยอันนี้มันเป็นคน ยังไงก็ไม่รู้ชอบกลนะ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฝึกตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะถ้าเรามีนักเรียนมากเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย เราจะ classify คือจัดกลุ่มนะครับพวกที่ท้องเนี่ย ก็จะเป็นนักเรียนกลุ่มที่ไปช่วยกันเองนะครับ พวกที่ท้องไปแล้วหรือออกลูกไปแล้วหรือจะเรียนอย่างนี้ไปแล้วลูกออกไป หรือกำลังจะแต่งงานพวกนี้จะมาคุยกันเขาเรียกว่าจัด ปัญหาเดียวกันให้มาอยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วก็ทั้งหมดร่วมทดลองคนที่ ผ่านประสบการณ์เช่นออกลูกไปแล้วได้สอนลูกไปแล้ว ก็จะนำประสบการณ์ประการนั้นนะมาเป็นครูสอน สอนและแนะนำคนรุ่นต่อไปที่จะมีปัญหาก็ปัญหา มันก็ซ้ำไปซ้ำมานี่แหละอาจจะมี ชุดนี้ก็มีสักห้าปัญหาที่ปัญหายอดฮิตมันก็วนเวียนอยู่แค่นั้นนะ แล้วเราก็จะเอาปัญหาพวกนี้บันทึก ใส่ทำเป็น หนังนะครับตอนนี้ถ้าหนังเนี่ย หนังสั้นๆคนที่ท้องอยู่จะทำอะไร ถ้ามีปัญหาดังต่อไปนี้ หรือคนที่ลูกออกมายังเป็นทารกอยู่จะทำไงปัญหาที่เป็นอย่างนี้ ปัญหายอดฮิตก็จะอาจจะถูก ไปตั้งเป็นกดดูนะครับเป็นจุดที่กดดูอาจจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ตรงไหนหรือว่า ปั๊มปตท.ตรงไหนเนี่ยขอเขาหน่อย เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเหมือนกับ เราไม่เสียตังค์ไงเราช่วยกัน ถ้าตังค์หมดก็บอกตังค์หมดแล้วช่วยหน่อยคนก็จะส่งสตังค์มาช่วย ก็กดดู กดดูยืนดูสักสิบห้าทีเราก็จะได้ความรู้กลับไป แล้วก็เลยไปฝึกสอนเขาน่าจะไม่เข้าใจกดดูอีก เพราะปั๊มน้ำมันหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกับ คนก็เข้าออกยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วล่ะนะครับก็เหมือนกับโรงเรียนนะนะครับ อันนี้ อันนี้หรือถ้าเขาอยู่ในตำบลเดียวกันจังหวัดเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันหรืออะไรเนี่ย เขาก็นัดประชุมกันมาแก้ปัญหาร่วมกันอย่างคน คนที่ เอ่อ เคยผ่านปัญหาอันนี้มาแล้ว ก็นำ วิธีการคิดวิธีการแก้ปัญหามามาบอกว่า มันมีตั้งหลายวิธีนะ ดิฉันทดลองวิธีนี้ไปแล้ว วิธีโน้นไปแล้วอ่าอันนี้อันนี้คิดว่าจะได้ผลคุณลองไปลองทดลองดูอันนี้ อันนี้ในในต่างประเทศ นี่ใช้วิธีนี้เยอะนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมา แล้วมาหาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเป็นรายตัวอันนั้นมันจะล่อเงินนะแต่ถ้าให้มาพบกันเนี่ย ไม่เสียเงินหรอกเสียค่ากาแฟหรือขนมคุกกี้อะไรกันเท่านั้นนะแล้วก็ ศาลาประชาคมเนี่ย หรือว่าของส่วนอบต.หรืออะไรที่จัดห้องเนี่ยก็คือนัดเวลากันมาแล้วมาคุยกันด้วยปัญหา ที่ช่วยกันแก้นะครับอันนี้จะเป็นวิธีการที่ เวลาแตก วิธีออกไปเนี่ยมันจะทำได้ตลอดทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ ทุกคนที่เกิด ปัญหาและแก้ไปแล้วทุกคนก็จะบันทึก ผลงานพวกนี้ ว่าได้แก้ยังไงผลออกไปยังไงปัญหามันคืออะไรสาเหตุยังไงพอ เหมือนกับหนามตำอ่ะ พอถอนหนามนี่ออกมันก็หายเจ็บถูกไหมครับ เอายาอะไรใส่สาย ยาแบบนี้หายเร็วอันนี้หายช้า อันนี้เป็นแล้วก็หายไปแล้วเดี๋ยวก็มาปวดอีกอะไรเงี้ย ต้องส่ง บันทึกผลงานเราก็จะรวบรวมผลงานพวกนี้ แล้วก็จะมีนักวิชาการ ในด้านการศึกษาเนี่ยเอาไปวิเคราะห์วิจัยเป็นผลงานของเขา อ๋อพวกนี้ก็จะได้บันทึกออกมาเป็นเรื่องเป็นราวไงแล้วเอาไปโชว์ ต่างประเทศเพราะว่าวิชาฉันทจิตเนี่ย ต่างประเทศยังไม่มีนะครับไม่มีหรอกมันไม่มีเราไม่ได้พูดถึงอย่างนี้ นะครับก็ เราจะเอาผลออกมาแสดงในวิทยุทีวีหรือพิมพ์เป็นหนังสือคือเผยแพร่ หรือก็ในเว็บไซต์ ใครจะกดดูเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นการ แบ่งปันความรู้วิทยาทานที่ให้ฟรีนะครับ เอ่อตอนนี้ผู้เรียนที่ ที่ยังเป็นคู่รักกันอยู่ผมจะอธิบายเป็นอนันต์นะครับ วิธีเรียนของคนที่เป็นคู่รัก ถามว่าคนที่รักกัน เราจะต้องมาแต่งงานกันมาอยู่ร่วมกันเนี่ย โอ้มันมีต่อไปมันจะมีปัญหาเยอะนะบัดนี้คุณปิ๊งกัน คุณเห็นรูปโฉมของกันคุณมีความเสน่หารักใคร่ อาจจะด้วยโฉมข้างนอก แต่คุณยังไม่เลยเคยเรียนรู้เลยว่า เอ่อเมื่อคุณอายุยี่สิบเนี่ยพออายุสามสิบเนี่ยสิบปีให้หลังเนี่ย ไอฮอร์โมนทั้งหลายมันระเหยออกไปละ เสียงคุณก็จะไม่ไม่เพราะอย่างนี้ผิวคุณ ก็จะไม่สวยอย่างนี้นะครับ นมก็เหี่ยวนะครับ นิสัยก็ไม่ดี ปากก็เปราะ นะครับ ผู้ชายก็จะเปลี่ยนเป็นว่ากักขระมากขึ้น เอ่อแล้วก็มีจิตใจโอนเอียงออกไปเพราะว่าเมียไม่สวยแล้วไง ไอ้หญิงอื่นก็มาล่ออยู่ล่ออยู่ล่อตะเข้อยู่มันก็ไปตามเหยื่อแล้วนะ ยิ่งมีสตังค์ยิ่งก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนพวกนี้เนี่ยจะต้องได้รับการฝึกนะครับฝึกเหมือนท่านพ่อลี คิดจินตนาการเรื่องการมีชีวิตคู่ อะไรจะมีอุปสรรคอะไรเป็นสถิติ เมื่อผ่านด่านที่หนึ่งจะเจอด่านที่สองเมื่อด่านที่สองจะเจอ ด่านที่สามเมื่อด่านที่สามจะเจอ เอ่อมารร้ายตัวจริงออกมาคือหัวหน้าหัวหน้าใหญ่ออกมาคุณจะต้องต่อสู้กับมารร้าย สู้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 นะถ้าคุณแพ้ game over ถ้าคุณชนะอ้าว คุณก็รอดไปได้เปลาะหนึ่งนะครับได้แต้มได้คะแนนเพิ่มขึ้นปิ๊ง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 นะครับต่อไปขึ้นเวอร์ชันสองนะครับ เปลี่ยนอายุเข้าไปสู้ใหม่ อันนี้มันจะสามารถจะเหมือนกับเล่นเกมกันไปก่อนนะครับ ส่วนที่ผมจะทำเนี่ยผมจะฝึก ให้คนต่างๆเหล่านี้ปฏิบัติ ตัวให้มีคลื่นสมองเนี่ย เขาเรียกว่า สอดคล้องกันนะครับ มีคลื่นความคิดคลื่นปัญญาสอดคล้องกัน นะครับ เอ่อ เมื่อฝึกคลื่นทั้งหลายเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะฝึกคลื่นเนี่ยเราต้องทำให้ลิมบิกระบบในสมองเปิดก่อนเขาเปิดที่จะรับ ความรู้ทั้งหลาย ในการสอนเพราะฉะนั้นในการสอนเนี่ยคือจะทำให้อารมณ์ดีทำให้ ทำให้เป็นคู่รักซึ่งจะรักกันไปนานๆ พร้อมที่จะร่วมชะตากรรมไม่ว่าจะ มีหรือจน สุขหรือทุกข์ หน้าเหี่ยวหรือหน้าตึงนะครับนมเหี่ยวหรือนมตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เมื่อมีทุกคนเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วมนุษย์มันไม่ได้อยู่ที่ความใคร่ หรือการที่มองเห็นอย่างเดียวมันจะเกิดขึ้นจากคุณธรรมกับ คุณค่าของ เอ่อเมียหรือคุณค่าของผัวนะครับ แล้วเราจะได้ลูกที่ดี เพราะฉะนั้นเช่น เราจะแนะนำให้ เอ่อทั้งคู่เนี่ยนะครับ ถือศีลนะครับมีศีลห้า แล้วก็ไม่สามารถไม่สามารถที่จะ ทำชั่วได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นโอกาส ที่จะเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็ มันก็น้อยนะครับลูกที่จะออกมา ก็จะไม่ใช่พ่อแม่ จะหย่าขาดจากกันพ่อแม่หนีไปแม่เมียหนีไป ผัวไปมีเมียใหม่ ลูกออกมาแล้วเป็นเอ๋อ ออกมาพิกลพิการ หรือมันก็ออกมาเป็นกระเทย กระเทยก็มีหลายหลายแบบคือออกมา ใน เอ่ออวัยวะเพศชายก็มีเพศหญิงสวมทับอยู่ด้วย มีทั้งสองเพศนะครับ ก็หรือว่า ถึงเพศถูก ดูแล้วเหมือนกับไม่ไม่มีอะไรแต่ฮอร์โมนในร่างกายมันกลับตาลปัตรไง เนื่องจาก ไอ้ยีนของในร่างกายของตัวผู้ชายทั้งหลายแหละ มันจะมีส่วนของ ผู้หญิงอยู่สามตัวมีผู้ชายตัวเดียวเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น เป็นผู้ชายธรรมดาเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เป็นผู้หญิงได้เลย นะฮะก็ เรื่องของพระสังกัจจายหรือพระ กัจจยนะเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่รูปงามมากๆเลยเมื่อชายใดหรือหญิงใดเห็นเข้า แม้แต่ชายใดก็หลงรัก พอหลงรัก หลงรักในลักษณะรัก รักใคร่นะครับ ชายนั้นก็จะ เปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิง แล้วก็ ไปสามารถไปแต่งงานแล้วก็มีลูกได้โอ้แปลกจริงๆนะ ไอ้เรื่องยีเนติก นะครับการแปลงเพศเนี่ย เหมือนกับอ๋อมัน ตอนนี้มันอยากจะเป็น เพศนี้แค่อยากเป็นมันก็เป็นได้ไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นลักษณะของคู่รักแล้วเนี่ย เราจะต้องมีวิธีการที่จะไม่ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ เอาละ จากคนที่ เป็นคู่รักกันแล้วมาฝึกทางฉันทจิตเพื่อจะได้ลูกที่ดีอันนั้นนี่ยังไม่ได้ลูกนะยังไม่ได้ลูก เอาละในในขั้นต่อไป คือ ได้ลูกละท้องออกมาแล้วลูกติดแล้วล่ะ แล้วลูกอยู่ในท้อง จะทำอย่างไรนะครับก็ขอให้ติดตาม ฉันทจิตฉันทศึกษาคราวต่อไปครับ